ทุกคนเป็นพยาน
แขกมาเคาะห้องเลย
เสียงดังเหรอโค้ช
มาทวงคืน
แฮชแท็กน้องแขก น้องแขกน้องแขกไม่อิจฉานะ เดี๋ยวพี่ให้น้องแขกอีกวันหนึ่งอุ้ยโค้ชแขกโค้ชแขกหึงพี่ โอ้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  ทุกคนคะลดเสียงลงเดี๋ยวนี้เลย หรือไม่ก็ใส่หูฟังค่ะทุกคนพี่บอก เชิ้ตสีชมพู เขาบ่สนใจ อยากมาแบบสีฟ้า ก็ได้เด้อ เจ็บ โอ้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 
สงสารพี่น้องค่ะ พี่น้อง รำคาญก็บอกกันเด้อ
เออรำคาญ
หูอยู่ว่าบอกมีสี
เนี่ย แก๊งเนี้ยเขาจะชิลอะไรกันขนาดนี้คะเนี่ย
ไม่อะไรนะคะ274
ทำไมเขาชิลจังเลยคะแก๊งเนี้ย
029เอ้ยอะไรนะ274 029
เออเขาถ่ายอาหารอยู่ อุ๊ยวันนี้ทำไมโบใหญ่จังเลยอ่ะ
โบแตกหมดแล้ว
โบหนักมากหนักแล้วก็เห็นในน้ำพี่อ่ะนี่ยังไม่ได้กินเหมือนกัน
Match point แล้ว โอ้โห ชนะเลย
Celebrate.